สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ได้น้อมนำบทสวดมนต์มาสาธยาย บทกรณียเมตตสุตตัง การได้สาธยายอยู่เนืองเนือง ซึ่งพระปริตรนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน จะทำให้ท่านหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทพพิทักษ์รักษา ไม่มีภยันตราย จิตเป็นสมาธิง่าย ใบหน้าผ่องใส มีสิริมงคล ไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิต และเป็นพรหมเมื่อบรรลุเมตตาญาณ ตอนนี้น้อมใจในการสวดสาธยายมนต์กันนะคะ การณียมัตถกุสเรนะ ยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะ สักโกอุชูจะ สุหุชูจะ สุวโจจัสสะมุทุอนะติมานี กิจที่คนฉลาดในสิ่งที่มีประโยชน์ และมุ่งหมายจะบรรลุทางสงบจะพึงทำ ก็คือเป็นคนกล้า เป็นคนซื่อ เป็นคนตรง ว่าง่าย อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่ง สันตุสโกจะสุภโลจะ อัปปกิจโจจะสัลลหุกาวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะ อัปปะคัพโภกุเรสุอนะนุขิโท เป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่าย มีภารกิจน้อย คล่องตัว ระมัดระวังการแสดงออก รู้ตัว ไม่คะนอง ไม่คลุกคลีในตระกูลทั้งหลาย จะขุดทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปะวะเทยยุง สุกิโนวาเขมิโนโหนตุ สัพเพสัตตาภวันตุสุขีตตา ไม่ประพฤติสิ่งที่วินยูชนตำหนิติเตียนได้ พึงแผ่เมตตาจิตว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขกายสบายใจ มีความเกษมสำราญเถิด เยเกจิปาณภูตัตถะ ตะสาวาทาวราวาอะนะวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูรา ขอสัตว์ทั้งหลายบรรดามีที่เป็นสัตว์ตัวอ่อน หรือตัวแข็งก็ตาม เป็นสัตว์มีลำตัวยาว หรือลำตัวใหญ่ก็ตาม มีลำตัวปานกลาง หรือตัวสั้นก็ตาม ตัวเล็กหรือตัวโตก็ตาม ทิฏฐาวาเยจะอะทิฏฐา เยจะทุเรวสันติอาวิทุเร ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม ที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ตาม เกิดที่เกิดแล้วหรือกำลังหาที่เกิดอยู่ก็ตาม ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงสุขกายสบายใจเถิด นะปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตถจินังกินจิ พยาโรสนาปฏิฆะสัญญา นานยมันยัสสะทุกขมิเฉยยะ บุคคลไม่พึงหลอกลวงผู้อื่น ไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยามใครๆ ไม่ควรมุ่งร้ายต่อกันและกัน เพราะมีความขุ่นเคือง โกรธแค้นกัน มาตายถานิยังปุตตัง อายุสาเอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิสัพพภูเตสุมานะสัมภาวเยอาปาริมาณัง คนเราพึงแผ่ความรักความเมตตาไปยังสัตว์ทั้งหลายหาประมาณมิได้ ดุจดังมารดาถนอมและปกป้องบุตรสุดที่รักคนเดียวด้วยชีวิตฉันนั้นเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวเยอาปาริมาณัง อุทธังอโทจะติริยันจะอาสัมภาทังอเวรังอาสาปตัง พึงแผ่เมตตาจิตไม่มีขอบเขต ไม่คิดผูกเวร ไม่เป็นศัตรูอันหาประมาณไม่ได้ ไปยังสัตว์โลกทั้งปวงทั่วทุกสารทิศ ทิฏฐันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตามิโท เอตังสติงอธิเถยยะพรัมมเมตังวิหารังอิทมาหุ ผู้เจริญเมตตาจิตนั้นจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนตลอดเวลาที่ตนยังตื่นอยู่ พึงตั้งสติ อันประกอบด้วยเมตตานี้ให้มั่นไว้ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าการอยู่ด้วยเมตตานี้เป็นพรหมวิหาร คือการอยู่อย่างประเสริฐ ทิฏฐินจะอนุปคัมมะสีลวา ทัสสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยยะเคทังนะหิชาตุ ขัปพเสยยังปูนเรตีติ ท่านผู้เจริญเมตตาจิต ที่ละความเห็นผิดแล้ว มีศีล มีความเห็นชอบ ขจัดความใคร่ในกามได้ ก็จะไม่กลับมาเกิดอีกเป็นแน่แท้